เก่งมาก
ten ten second ten สิบวิ
Ten, no, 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 no. One, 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 one.
น้อยไปเปล่า
Yeah?
เออโอเคโอเค
Ah,
two second เนี่ย
okay. Yeah, okay.
อ่า
Two seconds.
one two จาก นี้
One, two.
ฉลองไม่ต้องอาบน้ำสระผมอีกแล้ว ดีใจด้วยนะครับผม
จริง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  Trust me, trust me.
อ่า
จริงจริงหอมมาก
ถ้าสมมุติว่าสินค้าอะไรที่ติดต่อมาอีกเกี่ยวกับคนไม่อาบน้ำอย่ารับนะ แค่นี้ก็แย่แล้วนะพี่ <laughs> หยอกหยอกหยอกเออ
No, smell.
หอมจริงๆนะฮะ
หอมมากมาก
อื ม ก็ดีเลย มาเข้าสินค้าต่อเดี๋ยวผมจะฝึกเขาพูดสีฟ้าเนี่ยเหมาะกับใครก็ดูเนี่ย สีฟ้า
สีฟ้า
หอมหวานสดใส
อันไหนสีฟ้า
หอมหวานสดใส
สีฟ้าแหวเออไม่ใช่ไหน
สีฟ้า
อันไหนสีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เย้ สีฟ้านะผมอ่าคนน่ารักทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับ ลองผู้หยิบผิดสิตายนี่สีฟ้า
สีฟ้า
โอเคนี่สีฟ้า
สีฟ้า
หอมหวานสดใส
หอมหวานสดใส
สีชมพู
สีชมพู
หอมสดชื่น
หอมสดชื่น
สาย active
ใสที
สีเหลือง
สีเหลือง
หอม luxu
หอมลักชู
สายคุณหนู
ใส่คุณหนู
ว้าว ตกงาน นักแสดงไทยเต็มตกงานกันหมด รวมถึงตัวผมด้วย เออ
เออ
ปิดแอร์ตัวหนึ่งเนี่ย ไฟมันแรงตอนนี้ อืม
ว้าว good 가, 가 볍다.
นี่ วันนี้สวยมากรู้ป่ะ
Who? Me?
เยอะ
มาบอกด้วยนะ
อืม
Christina? You why?
แต่ว่า
You took jai? Why took jai?
no อ๋อไอ
I I know I know you yesterday yesterday.
แสบ ตา
Ah, Christina, I love you. Yeah, I love you.
อ่ะ ถือว่าหายกัน เพราะว่า you
I'm
you you kick แล้ว now โอเค we stop fight แล้ว โอเค
I I'm I'm uh Yang Yang Hung.
อืมเฮ้ย รู้คำศัพท์เยอะขึ้นมากๆนะเนี่ย เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะ
저, 나 아직 안 풀렸어 이거.
เอาบิดฝรั่งฝรั่งเลย อืม
아, 그래요? <laughs>
นี่ผมมีเรื่องอะไรจะบอกให้นะฮะ ผมเนี่ยรักน้องล่ามผมมากเลยนะ น้องล่ามผมเนี่ย ไวกว่า Siri ไวกว่า interpreter ที่ผมเคยเจอ ไวกว่า translate ทุกยี่ห้อ ล่ามของผมเนี่ย ใครพูดอะไรจบปุ๊บยังไม่กด enter แปลอัตโนมัตินะครับผม ผมแบบตายแล้ว เออ ใครใครอยากจ้างได้นะครับ คือคุณพูดอะไรปุ๊บเนี่ย ยังไม่กด enter เลย อ๋อชินเนอร์ได้แล้วเฮ้ยเออแต่น่ารักมาก น่ารักมากนะฮะ ข้างหน้าลองกด enter ด้วยนะครับผมหยอกหยอกหยอกอ้าว
아,
เข้าใจ
เข้าใจ
เออ
อ่า เก่งมาก
เพื่อนๆไหนดูดิ นี่ my friend
No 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 มี makeup ไม่มี makeup
จะบอกล่ามเป็น เอไอ
โอ้ I'm make up same
มี makeup
make up die now เออ
ไม่เป็นไร you you handsome.
เอ้ยธรรมดาอืม ขอเข้าเรื่องการขายของหน่อยนะครับผมก็คือว่าวันนี้มาขาย dry shampoo ถึงสามสีเนี่ยจากว่าทราย dry shampoo พี่ทรายเนี่ยชื่อทรายคือเจ้าของนั่นเองนะครับผมพี่ทรายมาดามฟินนั่นแหละ เดี๋ยวก็หอมละ
อ่า หอมไหมล่ะชาลี
หอมมากครับ ด้วยความหอมของ dry shampoo ที่หอมมากอยู่แล้วนะครับใส่บน ผมของคนสวย สุดยอดแชมพูสามขวดเนี่ยขนาดขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
สุดยอด
นะครับผมจากแปดร้อยเจ็ดสิบบาท ลดเหลือหกร้อยสี่สิบแปดบาท สามขวดนะผมย้ำก่อนว่าคือตอนนี้สามขวดเนี่ยคือหกร้อยสี่สิบแปดบาทไม่แพงนะครับแล้วก็คือคุ้มค่าคือเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องสระผมเรายังสนับสนุนให้ทุกคนสระผมมันอยู่แล้วก็อาบน้ำเกินหนึ่งนาทีนะครับถ้าเป็นไปได้ผมยังคิดภาพไม่ออกเลยนะครับเนี่ยอาจจะอาบน้ำให้ดูนี่ ปั๊บเดินเข้าน้ำ ไม่ได้อาบน้ำชัวร์หนึ่งนาทีอ่ะเออผมว่าเข้าไปปุ๊บแล้วก็แกล้งออกออกมาบอก เอฟ ซี ว่าอาบน้ำแล้วเพราะว่าไม่ทันจริงๆนะพี่หนึ่งนาทีอ่ะ
เพื่อนๆบอกว่าซื้อแล้วค่ะขี้เกียจสระผมเหมือนกันค่ะ
อืมก็คือว่าเปิดน้ำปุ๊บครบหนึ่งนาทีแล้วอืมยูอาบน้ำจริงไหม
น้ำมันน้ำจริงมาก
อาบน้ำ
อาบน้ำ
จริง
จริง
อาบน้ำจริง
อาบน้ำจริง
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
อืม
อืม
เก่งมาก
เก่งมาก
อืมต่อเลยนะครับผมย่า สีเหลือง เป็น dry shampoo กลิ่นหอมสดชื่นอ้าวผิดอันเลย <clears throat> หอม
เล็บ
like you ไซคโน ย่อเอ้ย you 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 rap Korea
I can know yeah Korea left
you you rap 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 one two three rap เลย yeah
I I I don't left.
yeah you good good one โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ เพลินมาก ผมไม่เคยฟังแรปอะไรที่ flow ขนาดนี้มาก่อน ไอเดฟนี่ชิดซ้ายไปเลยนะ ว้าว
ว้าว What
เก่ง
เก่ง
เออ
อ๋อฮะ
you เนี่ยแรป number one
No.
number one in the world เลยเออ วันนี้นะครับผมมีความสุขนะไปต่อไม่ได้นะครับผม
มีความสุข <laughs>
เข้าใจ
Yeah.
อืม หน้าตาหล่อนะครับขอดูหน้าตาเฉยๆนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้เอาเป็นว่าใครที่ หายมันหายเหม็นได้ง่ายๆแค่สิบวินาทีสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยที่เกียจสระผมนะในวันนี้ผมไม่ใช่ไม่พูดถึงที่เกียจดีกว่าเอาเป็นว่าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะไปทำธุระส่วนตัวไปนู่นนั่งวินมอเตอร์ไซค์นั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกว่ากลิ่นผมเนี่ยมีกลิ่นไหนเซอ่ะผมมีกลิ่น
ผมไม่กรีน
อืมผมมีกลิ่นเหม็น
ผมมีกรีนเหม็น
และถ้า
และถ้า
อยากผมหอม
อยากผมหอม
ใช้นี่เลย
ใช้นี่เลย
dry shampoo นะครับผม
dry shampoo.
อืมก็คือว่าเนี่ยเลยจากที่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยหนังศีรษะมันแล้วรู้สึกว่าแบบว่ามีกลิ่นนะแล้วก็ สระผมไม่ทันนะเอาฟังง่ายๆเลยเพื่อนก็สามารถฉีดในสิบวินะสิบวิผมยังว่าว่านานไปเลยนะเพราะว่าสิบวินี่คือ
สองวิ
ว้าวหอมไหม
Good, good smell.
อื
Good.
ม
Wow.
อ้าวอืม
No, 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 no.
ต่ออ่าต่อได้ได้ได้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องสระผมเลยนะแต่ว่าถ้าก็คือไม่แนะนำให้หมักหมนานเกินนะก็คือว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องสระสระผมอยู่ดีทำอะไรไป
시원해.
อืมหอมไหมดมหน่อย
Cool, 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 cool.
หอมไหม หอมไหม
엄마.
อืม
My choice.
อืม
น้องแน็กน้องแน็กบอกเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้โพลารอยด์รอบที่ผ่านมาวันนี้เขามี
รอบที่ผ่านมาคือเมื่อวานเมื่อวานที่สำหรับใครที่ไม่ได้รูปโพลารอยด์นะสำหรับคนที่สั่งเซ็ตนั่นนะก็คือวันนี้วันนี้เรามีรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นเดี๋ยวเราถ่ายกันให้ใหม่นะครับผมจะถ่ายแบบหน้าตาหล่อๆสวยๆให้กันใหม่อ้าวพูดถึงอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋ออันนี้ของวันนี้
Wow. Good. 엄 마, 엄 마.
ตรงนี้ใช่ถึงจะได้
วันนี้นะครับโห
Here, here, 엄 마.
อันนี้ทำมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วน่ารัก
โห อันนี้คือ ทำให้
My choice.
ทำอ่ะให้เขาพูดไปด้วยแล้วเราก็ดูทำให้เพื่อนๆเรียบร้อยเลยนะรูปน่ารักน่ารักเลยนะครับผม
Wow.
เดี๋ยวเซ็นสดๆให้เลย
ว้าว
แต่ว่าเพื่อนๆต้อง
จะโดนเป็นการพนันไหมเนี่ย
อย่าทำอย่างนั้นสิ
อ๋อ อ๋อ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 นี่นี่วันวันวันอ่ะจำจำไว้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 ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดูจำได้ยัง
Yeah. Okay.
โอเคจำไว้นะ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 
อ่า
จำไว้นะปรับแป๊บนึงข้างล่างไม่ใช่ข้างบนก็ไม่ใช่นะข้างบนไม่ใช่นะ
Magic, Charlie Magic.
อ้าวเละเทะแล้วไม่ได้นะครับผมเออเละเทะแล้วนะครับผมถือว่าผ่านไปนะครับไมโครเมื่อกี้ไม่สำเร็จนะครับขอโทษนะครับผมเออถือว่าผ่านไป
อ่ะโปรนี้โปรนี้ค่ะ
น่าสงสารจริงเลย
My choice.
ไม่ไม่มีอะไรละเออผ่านไปผ่านไป
안 할 거예요?
อนาคตโยดีกว่าอนาคตโยรูปเดียวกันกามินชอบกินไหนดูชอบอันไหน
아,
number one ที่หนึ่งเลยอืม
야, 첩,첩, 첩, here.
อืม
어,
สีชมพูนะฮะ
취, 취향 저격인데 여자들이 쓰기 좋은 좋은 향이 진짜 약간 어, baby스럽기도 하고 lovely한
여자 들 ชุน
เห็นเถอะ
향이 나요. 진짜 좋아요, 향.
กลิ่นน่ารักกลิ่นออก baby ค่ะเหมาะกับสาวๆทุกคนเลย
เออสุดยอดมากเขาจำได้ด้วยไอ้สามวันมันยังใกล้ๆขนาดนี้เลยเว้ยเออเหงื่อแตกแล้วเออเดี๋ยวผมร้อนเองบอกน่ารักนะครับโอเค F แชมพูนะฮะเอาจริงอยากให้อยากให้ลองทั้งทั้งสามสีเลยสามกลิ่นเลยก็บอกเลยว่าสเปรย์แชมพูแบบแห้งนะครับผมทราย dry shampoo วันนี้เนี่ยสิบสองขวดบางคนเนี่ยรับรูปโพลารอยด์บวกลายเซ็นก็คือว่าก็บอกว่าบางคนอาจอาจจะได้ไปเนาะจาก สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเหลือ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็โค้ด TikTok โอ้วันนี้มีโค้ด TikTok ด้วยนะครับ โค้ด TikTok
คอติโต
ว้าว
อ่าชอบ TikTok ชอบ
ย่าเหลือสองพันสามร้อยห้าสิบ
หนึ่งหนึ่งพันสอง
สองพัน
หนึ่งสองพันสามอ๋อห้าสิบ
เฮ้ย อ่ะผมพูดผิดป่ะอ๋อไม่ตกใจนึกว่าผมพูดอะไรผิดโอเคสองพันสามร้อยห้าสิบ
สองพันสามร้อยอ่ะสองพันสามร้อยห้าสิบอ๋อ
อืม เก่งจริงเลยใช่
คุณโดนคุณโดนโค่นแน่
ผมมี เออยอม
Yes.
ยอมเอาจริงเนี่ยผมผมไม่ได้แปลนะผมเนี่ยเป็นคนสอนนับเลขเขาเองแหละ
พันสามร้อยห้าสิบ Yes.
รู้
Yeah.
เข้าใจ
เข้าใจ
ผมเนี่ยเป็นคนสอนนับเลขเขาเองสอนนับตังค์เองหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทหนึ่งพันบาทสิบหมื่น
หนึ่งพันบาทสิบหมื่น
อืม
อ๋อ
น่ารักน่ารักนะครับผมเก่งมากนะเป็นคนที่เข้าใจไวมากๆเลยนะครับผมอืมขิงขิงอ้าวไม่เอาบ้านผมมีขิงอ่ะเออ
Charlie choice, Charlie chop chop,
อ่าแม่ทัพชอบสีอะไร คะ
best chop.
ผมชอบคุณ
Ah,
เข้าใจ
yeah.
What
Oh, you like me?
ย่ามาขนาดนี้แล้วคนเต็มข้างหน้าไม่มีอะไรต้องเขินละคนดูอยู่เท่าไหร่ร้อยแปดคนอืมเห็นไปพร้อมกันอืม
อืม
happy
Yes, happy.
อืมวันนี้ happy
วันนี้มีความสุข happy happy มากๆ
อืมที่เขาได้เจอเพื่อนๆนะหลายคนด้วยนะครับแล้วก็บอกก่อนว่ากามินเนี่ยเขาพยายามที่จะแบบฝึกภาษาไทยเยอะมากเขาแบบว่าอยากอยากฝึกภาษาไทยเพื่อที่เวลาไปออกงานเนี่ยจะได้แบบว่าคุยกับเพื่อนๆเยอะๆเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะสอนเข้าไปด้วยแล้วก็เพื่อนๆอยากให้เขาแบบคำไหนน่ารักน่ารักนะก็ก็แบบว่าก็แนะนำกันได้อืมในทุกๆห้องเนี่ยผมแนะนำให้ไปสอนคำที่น่ารักน่ารักกันนะนะเออยกเว้นบางคน <laughs> ก็น่ารักน่ารักดีนะฮะ
น้องแน็กเพื่อนๆถามว่าพกไปร้านหมูกระทะได้ไหม
ได้ดิได้เลยถ้าสมมติคุณรู้สึกไม่อร่อยคุณฉีดใส่หมูกระทะเพิ่มรสชาติอืมหยอกก็คือว่าสำหรับใครเนี่ยที่ไปกินหมูกระทะแล้วแบบว่าเพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างหรือหมูกระทะเนี่ยเวลาเพื่อนๆกินปุ๊บเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยมีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นหรือว่ามันหรือว่าอะไรเนี่ยเราง่ายๆเลยเราพกตัวนี้ไปร้านหมูกระทะด้วยนะครับย้ำนะครับพกไปร้านหมูกระทะได้เลยแล้วเพื่อนๆก็พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าห้องน้ำฉีดได้เลยพอฉีดปุ๊บเนี่ยกลิ่นหมูกระทะก็จะหายไปนะครับกลายเป็นกลิ่น
มิกลี
dry shampoo สามสีนี่แทนหอมมากๆหอม
หอมมากมากหอมมากมากจริงๆหอมมากจริงๆหอมมากหอมมาก
อืม
Your choice, your choice. One, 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 one.
น้องอ่ะอืมรู้จักหมูกระทะไหม
รู้จักหมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างอร่อย
ปิ้งอร่อย
อืม
ปิ้งย่างอร่อย
หมูกระทะอร่อย
หมูกระทะอร่อย
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปกินกันทุกวันปุ๊บเราก็จะกลายเป็นอร่อยแล้วแล้วก็คือเรามาทำรีวิวของกินกันดีกว่าดีป่ะ
ดีป่ะ
ดีไหม
ดีไหม
ดี
ดี
อ่าเดี๋ยวเราไปทำรีวิวกินของกินลง
ดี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 
YouTube แบบแบบห้ามพูดห้ามพูดนะครับไปกินในในลงในในในบางแอปกันดีกว่า
จบ
เอ่อจบแล้วนะฮะที่ห้ามตัวเองมานานนะครับไม่ทันนะครับผมก็คือว่า เดี๋ยวเราเรามาทำอาหารมาหาเอ้ยไปหาของกินอร่อยอร่อยทำแบบว่ารีวิวรีวิวน่ารักน่ารักกันดีกว่าอืม
รีวิว
อืม ดีไหมมีใครมีใครอยากดูว่าเดี๋ยวผมจะได้ไปทำแบบว่า
D R D D D.
ไปนู่นไปนี่
I know.
น่ะ we we take video
You take video?
เอ อ we go
같이 투어 같 이 가자고.
นู่น go นี่ก็ถ่ายวิดีโอไว้ อืม
<laughs> Okay.
ถ่ายวิดีโอ
Thai video?
อืม
Thai video.
เธอและฉัน
โทรรักฉัน
ครับรักครับ
รัก
อืม ครับผมครับผม
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
แค่การพูดผิดนี่มันดีนะ มันทำให้เราแบบ
ฟัง
เออทำให้เราแบบว่า อืม นั่นอ่ะ <laughs> อ่ะมาดามฟินนะครับผมสเปรย์แชมพูแบบแห้งทราย dry shampoo เนี่ย ขวดสามขวดขนาดขวดละ
Sign sign right.
เนี่ย
Oh, ใช่ใช่
ใช่ ออกเสียงยากเลย
Sign yes.
กรออกแนวรอเรือให้มีเป็นสายด้วยสราย
Fly
สรสราย
fly.
กร
Wait. 어떻게 했 지?잠 깐만.
อ่ะทุกคนรออยู่
Wait, wait, 어떻 게 르
กร กร
르 즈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 . 오!
อืม
화이팅 막 즈, 즈, 즈,
อ่า
즈,
อ่ะ
르
อันอันนี้ ปืนอันนี้อันนี้เป็นเป็นรุ่นรุ่นของแท้
Wait, wait, wait. 르, 아,르, 르, 르,
อ่ะอ่ะมารุ่นนี้
르, 르, 르.
เอ๊ะ keep going เลยเออ one minute ไอไอ one เบงเบงอ่ะต่อนี่นี่เว้นเว้น
Okay, wait, wait.
นี่นี่ดีดีของดี
Okay, okay.
อ่ะป่ะ
에, 에, ready, สาม สอง หนึ่ง เออ Wait, wait.
ศัตรูแม่งวิ่งหนีหมดอ่ะ
르,
เก่งมาก
르.
Stop please stop น่ารักนะฮะ อืม เก่งมากๆนะฮะผม
ขายไม่จบ
มีพีอื่นว่าขายไม่จบสักทีแชม dry shampoo เนี่ยสามขวดขนาดขวดนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ จากปกติเนี่ยคือแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทราคาเอ้ยแล้วก็ลดเหลือหกร้อยสี่สิบแปด บาท
ตกตกขวดละสองร้อยสิบหกบาท
ตกขวดละสองร้อย
สิบหก
สองร้อยสิบหกบาท
จากปกติสองร้อยเก้าสิบเก้า
ว้าว
วันนี้มาลดให้เพื่อนๆ
คุ้ม คือใช้ได้หลายครั้งด้วยนะครับ คือใช้ได้หลายครั้งมากๆเลย When um เมื่อไหร่ที่คุณกินอ่ะ
And then
ตื่น you eat finish eat ปุ๊บ
yes,
you ก็
yes,
อ่า
yeah, good.
ชอบ
Chop,
อืม ชอบแน็ก
yeah, chop neck.
อืม เออเหมือนกัน
<laughs>
อืม เด
Ah, sorry.
เด
Neck,
เด
neck,
เด
neck.
ฮะ
Korea say hi. Yeah,
ใช่โอเค
yeah. 카, 카, 카.
เด
Korea say neck,
เด
카, 카.
อืม รักทั้งสองคนขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ไม่เกินเดือนนะเดี๋ยวเราเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะที่แบบว่าเพื่อนๆได้เปลี่ยนเพลงนี้ตอนนี้ก่อนเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็คือว่าเราจะมาดูกันนะว่าวันแรกนะผมดูว่าว่าน่าจะมีคนแบบว่าตัดคลิปน่ารักน่ารักให้จากที่เขาพูดยังแบบไม่เก่งมากนะเดี๋ยวดูนะเดือนเดียวนะ วันวันหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
คุณจะพูด
คุณจะพูด
เก่งมาก
เก่งมาก
ชาลีตกงาน
ชาลีตกงาน
เยี่ยม
เยี่ยม
อืม dry shampoo นะครับผมทราย dry shampoo วันนี้มีให้เพื่อนๆเลือกถึงสามสีเลยสามสีก็คือต่างกันสามกลิ่นนั่นแหละสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองเนี่ยหอมลักชูสายคุณหนู
อันไหนสีเหลือง
หอมลักชูใส่คุณนุ่ม
ไหนสีเหลือง ไหนสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง어떤 건지
สีเหลือง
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 สีเหลืองอันไหนอันไหนสีชมพู
어떤 색상인지
อ่าสีเหลือง이
อันไหนสีชมพูอันไหนสีฟ้า
어떤 어떤 아 wait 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 wait
อันไหนสีเหลือง
สีเหลืองอ่า
อ่า
wait wait wait
อันไหนสีเหลืองอันไหนสีฟ้าอันไหนสีชมพู
อ่า
ให้เดาเอา
สีเหลือง
อ่า
อ่า wait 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 you, you say before you say I forget. อ่าสีเหลือง
อืม อืม
สีเหลือง
ไม่บอกหรอก
อ่ะ here.
โอ้ ไม่น่าเชื่อแล้วไหนสีฟ้า
ฟ้า
อืม
ฟ้า
ใครชมอ่ะพวกคุณอ่ะไม่จริงใจ
맞았 어 요? 어.
ใครชมพวกคุณไม่จริงใจเออ ต่อ
เพื่อนๆใคร ใครอยากวันนี้พี่ปู เอาของโปรดของกามินมาแจกเพื่อนๆด้วย
คนอย่างเธออ่ะ
오늘 까뭉이
วันนี้
เจ๊ห้ามพูดคำเมื่อกี้นะรู้เปล่าสิ่งที่เจ๊พูดน่ะทำให้ TikTok ของผมเนี่ยมันถูกหักคะแนนนะเจ๊
아
ช่วงแหกล็อก
와우 หอมมาก <laughs>
อ่า อ่า อ่า
ยอดขายเลย
นี่หอม
ว้าว
หอมหอม